ถามตอบ สกร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สกร
ยินดีต้อนรับสู่สู่ สกรระดับตำบลขุย
ระดับตำบลขุย
เฮ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการถามตอบสกรนะครับซึ่งวันนี้นะครับกับผมวิริชัยจิตรสงฆ์นะครับตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการนะครับได้รับหน้าที่นะครับเป็นพิธีกรนะครับในการดำเนินรายการนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญนะครับซึ่งจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการถามตอบของสกรของเรานะครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมนายปัณวัฒน์กิจละออนะครับตำแหน่งครูกศนตำบลขุยนะครับหรือเป็นครูสกรระดับตำบลขุย
อ๋อนะครับคุณครูปนวัฒน์ครับบริบทของสกรตำบลขุยนี่เป็นไงบ้างครับ
ในปัจจุบันนะครับ ครับผม บริบทของสกรระดับตำบลขุยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นพื้นที่เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในเขตชุมชนนะครับอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภออยู่ใกล้กับสถานที่ราชการนะครับ
อืม อ๋อ อืม
ก็แล้วเราเรานอกจากเรามีอาคารของเราแล้วเนี่ยเรายังมีแหล่งเรียนรู้ด้วย
อ๋อของตำบลขุยใช่ไหมครับนี่
ครับ ใช่ครับเป็นเป็นเป็น
อืม
เป็นนโยบายของท่านผู้อำนวยการเรือพงษ์ทัพอินแสนะครับในการ
ทำอะไรบ้างครับเรียนรู้
คือแหล่งเรียนรู้เนี่ยเราเราโชคดีอยู่อย่างครับเราได้ได้รับ ได้รับ ได้ไปขอจากทางอำเภอมาทางอำเภออนุญาตให้ใช้ที่ดินตรงนี้นะครับ
อืม ให้ใช้อ๋อหาที่ใช่ไหมครับ
ครับประมาณสองไร่นะครับสร้างแหล่งเรียนรู้
อืม เพื่อ
เพื่อ ตอบโจทย์ให้กับ
อืม
ชาวบ้าน
ประชาชนใช่ไหมครับ ประชาชนทั่วไป
ทั่วไปได้ได้ได้รับการได้รับรับการเรียนรู้จากที่จริงเลยนะครับโดยเป็นใช้ชื่อว่าแหล่งเรียนรู้สวนทุเรียนสกรเรา
อืม โอ้ปลูกทุเรียนเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับผม
โอ้นะครับท่านใดนะครับที่จะมาอยากมาศึกษาดูงานเนาะ
ครับยินดีครับ
มาดูขั้นตอนการปลูกทุเรียนการทำระบบน้ำเอ่อการปลูกการรักษาการให้
ครับผม
ยา
ให้ปุ๋ย
ยาให้ปุ๋ย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเชิญได้ที่ศูนย์เรียนรู้เออเรียกว่าแหล่งเรียนรู้เอ่อของส
สวนทุเรียนสกรระดับตำบลขุยนะครับ
ส อ๋อ นะครับแล้วก็ได้ยินว่าสกรของเราเนี่ยมีการจัดการศึกษา
ใช่ครับ
มีมีกี่รูปแบบครับ
มีสองรูปแบบครับเพราะว่า
อืม
รูปแบบแรกทั่วๆไปก็คือการพบกลุ่มสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนื่องจากว่านักศึกืษาของเราเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายที่อายุสิบห้าปีขึ้นไป
อ ม อื
นะครับก็เราจัดเป็นการพบกลุ่มอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วเรายัง
ม
เอื้อประโยชน์เอื้อให้กับนักศึกษาในเรื่องของการจัดการเรียนรู้อีกหนึ่งรูปแบบก็คือการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์
ออนไลน์ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับโอ
ก็
้
สามารถเขาสามารถตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาแอปพลิเคชันจากวิทยากรที่มาเผยแพร่ให้ความรู้กับคุณครู
อื ม แสดงว่าเราสามารถเรียนแล้วก็ไปค้นหาข้อมูล
ใช่ครับตาม
โอ้บนมือถือ
ถูกต้องครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเลยครับพลตำรวจเอกดรพลบุญชิดชอบในเรื่องของ
อื ม
Anywhere Anytime เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม
โอ้แสดงว่านะครับ นักศึกษาที่เป็นนักศึกษาของสกรเนาะ
ครับ
สามารถเรียนแบบควบคุมก็ได้แล้วก็เรียนแบบออนไลน์ก็ได้ซึ่งในออนไลน์เราก็จะมีลิงก์มีคลังความรู้
ใช่ครับ
โอ้มีแบบทดสอบมีเท่ากับเหมือนเราเรียนเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ
โอ้
เพื่อตอบโจทย์ให้มันทันสมัยกับในในการศึกษาในปัจจุบันครับผม
อืม ครับแล้วกลุ่มเป้าหมายล่ะครับ
กลุ่มเป้าหมายของเราอย่างที่บอกว่าในพื้นที่ของของอำเภอลำธเมนชัยเนี่ยเป็นเป็นเกษตรกรรม
ครับ อื
แล้วก็ผู้ใช้แรงงาน
มครับ
รวมทั้งผู้ด้อยผู้พลาดผู้ขาดโอกาสเรารับหมดเลยนะครับเพราะอายุ
อืม
สิบห้าถึงหกสิบ ปีแต่ปัจจุบันนี้เราขึ้นมาเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็จัดการศึกษาได้ตลอดชีวิตเลย
อืม ต่อต่อชีวิตนะครับ
ใช่ครับผม
เราสอนทั้ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
แล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยแล้วก็การศึกษาพัฒนาทักษะอาชีพใช่ไหมครับโอ้นะครับมีอาชีพนะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะติดต่อหรือว่าลูกหลานที่ไม่ได้จบในภาคบังคับใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะครับอยากที่จะจะมาสมัครเรียนกับสกรนะครับ สามารถติดต่อได้ที่
สมัครที่สกรระดับตำบลขุยหรือสกรระดับอำเภอลำธเมนชัยได้ทุกเวลา
อืม เข้ามาสอบถามได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการถามตอบสกรนะครับก็มี การนำเสนอนะครับก็เพียงแค่นี้เนาะหวังว่าหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้มาเจอเจอกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอปิดรายการนะครับแล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีคร
ครับผม สัวัสดีครับ
บ